จักรพรรดิแห่งชูริมาที่พลาดท่าเพราะไว้ใจสหายผิดคน Azir The Emperor of the Sand
I will guide us to glory.
Azir คือบุตรแห่งจักรพรรดิชูริมาเขาได้ใช้เวลาอยู่กับหนังสือ และเหล่าทาสที่นำหนังสือมาส่ง แต่มีทาสอยู่คนนึงที่ Azir ต้องการผูกมิตรด้วย เขาจึงได้ตั้งชื่อให้ทาสคนนั้นว่าเซราดที่แปลว่ามอบให้ จนมีเหตุการณ์ที่เซราดได้ช่วยชีวิต Azir จน Azir ได้เป็นจักรพรรดิพอผ่านไปช่วงหนึ่งเซราดต้องการให้ Azir เป็นผู้ที่เกรียงไกรจำเป็นต้องมีพลังเทียบเคียงเหล่าเทพ Azir จึงได้ประกาศให้เตรียมพิธีกรรม Ascension เพื่อให้ตนมีพลังครึ่งเทพ พอวันเริ่มพิธีได้มาถึง เขาจึงเตรียมตัวเริ่มพิธี พร้อมกับสหายของเขา และ Azir ได้ประกาศเลิกทาสทั้งอาณาจักรก่อนที่จะไปรับพลังจากซันดิส แต่แล้วก็ไม่คาดฝันเซรัตที่อยู่เคียงข้าง ก็ผลัก Azir ตกจากพิธี และกลายเป็นเซรัตเองที่ได้รับพลังจากซันดิสทั้งหมดไม่ว่าจะแท่นบูชาหรือเมือง ตอนนี้ชูริมาล่มสลายแล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เข้ามาในสุสานนั่นคือซิลเวอร์ แต่เธอดันลื่นล้มจนมีเลือดและเลือดของเธอไปปลุก Azir ให้ตื่นขึ้น Azir ได้นำร่างของเธอไปแช่ในบ่อน้ำแห่งชีวิต จนมีแสงอาทิตย์ส่องผ่านลงมา และแสงสะท้อนไปที่ตัว Azir พิธีกรรม Ascension ได้เริ่มขึ้น แต่ครั้งนี้เทพสุริยะเป็นคนเลือกเอง ร่างของ Azir ได้เปลี่ยนเป็นเหยี่ยวทอง Azir ได้ยกแขนทั้งสองขึ้น และเมืองที่จมอยู่ใต้ทะเลทรายได้หวนกลับคืนซันดิสได้กลับมาตระหง่านอีกครั้ง ตามบัญชาขององค์จักรพรรดิพร้อมลั่นวาจาว่าข้าจะเอาดินแดนและสิ่งที่เป็นของข้าคืน